จากเรื่องราวของประเด็นร้อนทีนี้เราไปอีกเรื่องหนึ่งเป็นประเด็นร้อนเหมือนกันนะฮะ เป็นประเด็นร้อนเหมือนกันแต่ว่าเป็นเรื่องที่ เอ่อ ถ้าเผื่อถามครูครูก็บอกว่าหนักใจนะฮะ คือตอนนี้คือพูดง่ายว่ามีเด็กรุ่นใหม่เขาก็จะอยากจะมีการปรับเปลี่ยนระเบียบวินัยครับอยากได้ผมรองทรงอยากไว้ผมยาวผู้หญิงอยากไว้ผมยาวส่วนผู้ชายก็อยากไว้ผมยาวเป็นรองทรงเหมือนกันไม่อยากไว้ผมสั้นนะครับบางคนก็ขนาดว่าเรียกร้องขอเปลี่ยนยูนิฟอร์มนะครับคืออยากแต่งชุด ไพรเวท นะครับไปเรียนหนังสือครับ ซึ่งก็บอกว่าเป็นสิทธิ์เบื้องต้นของ <laughs> ของผู้เรียนนะครับผมอยากจะ แต่งชุด ไพรเวท ส่วนตัวนี้ครับแต่งชุดธรรมดานี้ไปเรียนหนังสือแล้วอยากไว้ผมยาวครับนี่เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับ ปัญหาอย่างนี้ก็มีมานานแล้วนะครับไม่ใช่ว่าจะเพิ่งมาเกิดขึ้นในช่วงวันสองวันนี้ครับก็มีมายาวนานแล้วตั้งแต่ผมสมัยที่ผมยังคงรับราชการและตอนนี้เราเองก็ไปพร้อมทั้งในส่วนของ อย่างเช่นสภาการศึกษานะครับก็มีโจทย์นี้เหมือนกันครับโจทย์ก็คือว่าอยากจะไว้ผมยาวครับขอเรียกร้องกับผู้บริหาร บางโรงเรียนเองก็บอกว่าทำไม่ได้ถ้าเผื่อจะไว้ผมยาวก็ต้องไปเรียนที่อื่นนะครับแต่บางโรงเรียนก็มีกติกาถ้าเผื่อจะไว้ผมยาวจะต้องมีกติกาว่าหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าถ้าเผื่อทำตามครบนี้ก็สามารถไว้ผมยาวได้ครับ มาล่าสุดนี้ครับมติชนลงข่าวนี้ครับ บอกว่าโรงเรียนศรัทธาสมุทรเปิดลงมติทรงผมนักเรียนให้เลือกแบบที่ต้องการคาดว่าจะได้ผลสรุปสิ้นเดือน มิถุนายนนี้ครับ ทำประชาพิจารณ์เลยนะครับตกลงนี้จะเอายังไงนะครับ โดยทางด้านโรงเรียนศรัทธาสมุทรตำบลลาดใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสงครามนะครับซึ่งเป็นเป็นโรงเรียนมัธยมขนาดใหญ่ประจำจังหวัดก็ถ้าเผื่อเทียบไปก็เหมือนกับโรงเรียนเบญจมมหาราชของเรานะครับมีการประชุมผู้ปกครองประจำภาคเรียนที่สองปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีนางวิไลออกกิจวัฒน์ผู้ในการพร้อมคณะผู้บริหารนะครับมีการรายงานผลของการจัดการเรียนการสอนในปีการศึกษาที่ผ่านมารวมทั้งชี้แจงระเบียบปฏิบัติต่างๆของโรงเรียนครับตลอดจนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในการดูแลนักเรียนระหว่างผู้ปกครองด้วย ภายหลังการประชุมนะครับนายพงศธรชัยวัฒน์นายกสมาคมผู้ปกครองและก็ครูโรงเรียนศรัทธาสมุทรพร้อมสภานักเรียนได้จัดให้มีการลงประชามติครับเรื่องทรงผมนักเรียนโรงเรียนศรัทธาสมุทรพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อส่งเสริมให้คณะครูผู้ปกครองนักเรียนศิษย์เก่าครูเก่าได้มีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็นเพื่อแก้ปัญหาร่วมกันเรื่องของทรงผมนักเรียนครับซึ่งก็ยังมีข้อคิดเห็นที่ขัดแย้งกันแตกต่างกันยังหาข้อยุติไม่ได้ครับต้องหาข้อยุติร่วมกันตามแนวทางของประชาธิปไตยตลอดตลอดจนเป็นการสร้างระเบียบทรงผมใหม่ที่ทุกฝ่ายยอมรับและก็ปฏิบัติเป็นแนวทางเดียวกันก็พูดง่ายๆว่าต้องพูดคุยกันตกลงเป็นมติเสียงของคนข้างข้างมากว่าต้องการไว้อย่างไหนแบบใหม่แบบเก่าอย่างไรครับ โดยทางด้านนายพงศธรก็กล่าวว่าปัญหาทรงผมนักเรียนนี่เป็นข้อถกเถียงกันมาหลายสิบปี อย่างที่คุณนพพรเกริ่นเอาไว้เมื่อสักครู่นะครับ ตั้งแต่คุณนพพรยังคงรับราชการจนปัจจุบันนี้ก็ early retire มายาวนานแล้วล่ะ ปัญหานี้ก็ยังคงไม่ได้รับการแก้ไขครับ ว่าควรจะมีการเปลี่ยนแปลงระบบระเบียบทรงผมหรือไม่อย่างไรครับ และก็ยิ่งปัจจุบันนี้ยิ่งทวีความรุนแรงมากขึ้น ครั้งนี้จึงจัดให้มีการลงประชามติครับ โดยให้ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องกับโรงเรียนศรัทธาสมุทรได้ใช้สิทธิ์ของตนคนละหนึ่งเสียง ไม่รู้ว่าจะมีการซื้อสิทธิ์ขายเสียงเหมือนกับเลือกตั้ง <laughs> สสหรือไม่นะครับ โดยการลงประชามตินี้ก็แบบลงผ่านแบบลงประชามติที่มีการเปรียบเทียบระหว่างของเก่าและของใหม่ครับอ่าเราไปดูหน้าตานะครับ ระหว่างใหม่กับเก่านี้แตกต่างกันอย่างไรครับ จากทางด้านมติชน ซึ่งเขาจะมีทั้งของผู้ชายผู้หญิงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันก่อนนะฮะ เปรียบเทียบกันระเบียบใหม่กับระเบียบนี่ฮะ ถ้าเผื่อเป็นนักเรียนชาย ระเบียบเก่าด้านซ้ายมือ ระเบียบใหม่ฝั่งขวามือครับนะฮะ ทางด้าน ระเบียบ เก่านี่ก็คือผมสั้นหน่อยนึง แต่ว่าถ้าเผื่อเป็นระเบียบใหม่นี่เป็นผมรองทรงสูงครับ นี่เขาก็ให้ลงประชามติกันครับ เปรียบเทียบกัน เป็นการหาข้อยุติร่วมกันในการร่างระเบียบใหม่ เพื่อลดความขัดแย้ง และก็ก่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดสำหรับครูที่จะมีสมาธิในการสอน และก็นักเรียนได้ตั้งใจเรียน ไม่ฝักใฝ่เรื่องทรงผมอีกต่อไปครับ นอกจากนี้จะเป็นการส่งเสริมนักเรียนให้เรียนรู้ระบอบประชาธิปไตยอย่างแท้จริง โดยเฉพาะในการมีสิทธิ์นะฮะ เสรีภาพในการแสดงความคิดเห็น เรียกร้องสิ่งต่างๆ ต้องเคารพสิทธิ์ และก็ฟังเสียงผู้อื่นด้วยนะครับ จึงเป็นประชาธิปไตยครับ ที่ใช้เสียงข้างมากเป็นกติกาตัดสินว่าแนวทางไหนเหมาะสมกับส่วนรวมมากที่สุดครับ เขาก็มีให้มีการเปรียบเทียบระเบียบใหม่กับระเบียบที่ขอปรับเปลี่ยนนะฮะ เป็นทรงผมครับ โดยเปรียบเทียบดูว่าสองฝั่งนี้คุณชอบแบบไหนแบบไหนครับ อันนี้ของผู้ชายนะฮะ โดยทางด้านคุณพงศธรก็บอกว่าการลงประชการลงประชามติครั้งนี้ครับทำแบบเปิดเผยโปร่งใสนะครับ ฝ่ายสภานักเรียนซึ่งมีนักเรียนและก็ครูที่ปรึกษาเป็นผู้เก็บ ดูแลแบบลงประชามติทั้งหมดครับ และก็ด้านในจะมีการอธิบายถึงระเบียบเก่าทรงผมของนักเรียนชั้นม.ต้น และก็ม.ปลายทั้งชายและก็หญิงครับ ซึ่งนักเรียนจะขอให้ไว้ผมยาวมากขึ้น อย่างเช่นนะครับ เดิมนักเรียนชั้นม.ต้น จะตัด ข้างเกรียนด้านหน้ายาวไม่เกินสามเซนติเมตรครับ นี่ม.ต้นนะ ด้านข้างนี้เกรียนด้านหน้ายาวไม่เกินสามเซน โดยนักเรียนขอเปลี่ยนเป็นนะครับด้านข้างเป็นรองหวีครับแน่เป็นรองหวี น่าจะเป็นรองทรงนะฮะเป็นรองหวีด้านหน้ายาวไม่เกินห้าเซนจากสามเซนเป็นห้าเซนครับนี่มอต้นนะ ในส่วนของนักเรียนหญิงครับมอต้นจะไว้ผลด้านข้างไม่เกินร่องริมฝีปากล่างครับนักเรียนขอเปลี่ยนเป็นด้านข้างเป็นรองหวีครับ ด้านหน้ายาวเสมอ ยาวเสมอลายคาง ส่วนนักเรียนม.ปลายทีนี้ครับจะไว้ด้านข้างรองหวีเบอร์สองนักเรียนขอเปลี่ยนเป็นรองทรงสูงเป็นต้นครับและก็มีภาพประกอบด้วยนะครับว่ามีความแตกต่างกันอย่างไรครับ แล้วก็เดี๋ยวไปดูอันนี้ผู้ชายนะฮะอันนี้เป็นของม.ปลายครับทีนี้เราไปดูฝ่ายหญิงทีนี้ครับฝ่ายหญิงนี่เป็นม.ต้นนี่ปรับเปลี่ยนอย่างนี้ครับก็ขออย่างนี้อย่างที่เรากล่าวไปเมื่อสักครู่นะฮะ ด้านซ้ายนี้เป็น แบบเดิมด้านขวาเป็นแบบใหม่ที่นักเรียนขอครับ นะฮะ โดยทางด้านคุณพงศกรเองก็บอกว่าคาดว่าประมาณปลายเดือนมิถุนายนจะได้ข้อสรุปครับและก็จะนำเข้าสู่คณะกรรมการสถานศึกษาเพื่อเห็นชอบประกาศเป็นระเบียบรองทรงเอ่อเป็นระเบียบทรงผมใหม่ต่อไปครับซึ่งหวังว่าจะได้ระเบียบใหม่และผู้ปกครองและก็นักเรียนจะปฏิบัติตามใหม่อย่างเคร่งครัดเพื่อให้องค์กรนี้ เพื่อให้องค์กรศรัทธาสมุทรเดินหน้าไปอย่างมั่นคงครับไม่ต้องมาทะเลาะเบาะแว้งเรื่องราวของทรงผมอีกต่อไปควรจะเอาเวลาดังกล่าวนี้ไปถกเถียงเรื่องที่น่าจะมีประโยชน์มากกว่านี้อันนี้ท่านไม่ได้พูดครับผมพูดเองครับ นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในยุคของนะฮะประชาธิปไตยที่กำลังจะเบ่งบานครับตอนนี้ก็มีนักเรียนก็เรียกร้องบางโรงเรียนนี่ไปเรียกร้องกับกระทรวงเลยนะครับอย่างเช่นนักเรียนของ กรุงเทพมหานครนะครับไปเรียกร้องต่อทางด้านกระทรวงกระทรวงบอกว่าโรงเรียนของคุณอยู่สังกัดกทมต้องไปเรียกร้องกับผู้ว่ากทมครับ นะฮะทางด้านผู้ว่ากทมเองก็บอกว่าตัวทรงผมนี่ก็ยังพอรับได้นะครับก็คือหมายว่าคือพอรับฟังได้ว่าควรจะมีการปรับเปลี่ยนแต่ว่าในเรื่องของยูนิฟอร์มนี่ดูเหมือนว่าผู้ว่าชัชชาติเองก็ไม่ค่อยเห็นด้วยที่จะให้มีการปรับเปลี่ยนยูนิฟอร์มนะครับเพราะว่าผู้ที่เรียกร้องนี่ก็คืออยากจะเรียกร้องถึงขนาดว่าเอ่อ อยากจะสวมชุดไพรเวทไปเรียนหนังสือครับ อย่าง อันนี้โรงเรียนศรัทธาสมุทรนี่เขาก็เรียกร้องมอต้นฝ่ายหญิงให้ไว้ผมสั้นนะครับกรณีที่ไว้ผมยาวจะต้องได้รับการพิจารณาจากฝ่ายกิจการนักเรียนเป็นรายบุคคลเพราะบางคนนี่เขาก็จำเป็นต้องไว้ผมยาวเพราะว่าบางทีเขามีอาชีพที่จะต้องใช้ผมยาวครับเพื่อที่จะสร้างรายได้นะฮะให้แก่ครอบครัวนะฮะ อันนี้บอกว่าไว้ผมสั้นด้านหน้าหากไว้ผมหน้าม้าจะต้องไม่โค้งไม่ซอยไม่มัดไม่มัดจุกไม่ถักเปียและต้องพอดีคิ้วต้องไม่เหนือกว่าคิ้วห้ามหน้าม้าเต๋อนะครับนี่เป็นระเบียบเก่าส่วนระเบียบใหม่นี้ขอไว้ผมสั้นหรือยาวก็ได้กรณีที่ไว้ผมสั้นหากไว้ผมหน้าม้าจะต้องไม่โค้งไม่ซอยและต้องพอดีคิ้วไม่เหนือกว่าคิ้วนะครับ นะฮะก็จะมีเงื่อนไขและห้ามดัดซอยทำสีผมด้วย นี่ก็เป็นเรื่องที่ต้องถกเถียงกันครับ ก็เป็นข้อเรียกร้องของนักเรียนก็ชอบความสวยความงามครับ ทางสภาการศึกษาของเราเองก็มีโอกาสนะครับได้ไปเยี่ยมโรงเรียนต่างๆก็เจอปัญหานี้เหมือนกันครับซึ่งแนวทางก็ต่างกันแต่ว่าก็มีบางโรงเรียนนะครับมีความก้าวหน้าเดี๋ยวนี้คือบางโรงเรียนนะครับได้มีการจัดทำห้องสุขา นอกจากมีสุขาชายสุขาหญิงแล้วยังมีสุขาที่ เป็นเพศทางเลือกด้วยครับผมเป็นสีม่วงครับนะฮะว่า เพศสีเอ่อเป็น พูดง่ายว่าเป็นเพศทางเลือกก็จะมีห้องให้โดยมีสุขาให้โดยเฉพาะครับและก็ทาสีให้เลยว่าเป็นสีม่วงครับอย่างนี้เป็นต้นอันนี้ก็เป็นไอเดียของคณะกรรมการสถานศึกษาของบางโรงเรียนนะครับก็เป็นอย่างนี้ครับ อ่ะก็ดูกันต่อไปนะครับว่าพอไว้ผมยาวแล้วผลการเรียนจะดีขึ้นไหมหรือว่าจะทำให้ความมีความสุขมากยิ่งขึ้นหรือไม่ครับ ไปถึงผู้ที่อุปถัมภ์รายการทีครับถ้าเผื่อใครที่มีอาการวิงเวียนศีรษะหน้ามืดตาลายคล้ายจะเป็นลมนะครับก็อย่าลืมครับพกพาน้ำมันเหลืองของแท้จากตราดสินค้าโอท็อประดับห้าดาวนะครับนี่คือสูตรต้นตำรับของน้ำมันเหลืองทั่วทั้งประเทศครับสมทวินอังกี้ตราต้นโพ ซื้อใช้เองก็เยี่ยมซื้อเป็นของฝากของต้อนก็สุดยอดโดยเฉพาะผู้สูงวัยถูกใจนักแหล่ครับนะฮะท่านสามารถที่จะไปเลือกซื้อได้ที่ร้านคลังยานะครับตรงข้ามโรงแรมปทุมรัฐถนนชยางกูลฝั่งวารินก็ร้านรุทวีห้าแยกวารินของแท้จากตราดต้องทีมงาน Clean Radio นะครับจะมีทั้งขวดใหญ่ขวดกลางและก็แบบโรออน บางคนนี่ต้องการซื้อในปริมาณมากโทรหาเลยครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สาม ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สาม สุทวินอังกี้ตราต้นโพครับ แต่ว่าขณะเดียวกันถ้าเผื่อท่านที่ทำงานมาแล้วจนจากเกษียณอายุราชการนะครับและก็อยากจะกลับมาอยู่ที่ตัวอาคารบ้านเรือนของ ในตัวเมืองซึ่งไปมาสะดวกนะครับเลือกใช้เลือกซื้อครับทางด้านเจริญทรัพย์โมเดิร์นโครงการ สองครับอยู่ที่ซอยรุ่งโรจน์นะครับอยู่ที่ซอยรุ่งโรจน์ทางเข้านี่ตรงข้ามกับวัดดำพร้าทางไปจังหวัดอำนาจเจริญภายในโครงการนี้นะครับมา <coughs> มีห่างจากปากซอยนี้ถ้าเผื่อขับรถเข้าไปด้านซ้ายมือนะครับก็ประมาณ สองถึงสาม นาทีครับเป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวสามห้องนอนสองห้องน้ำหนึ่งห้องครัวหนึ่งห้องรับแขกหนึ่งห้องรับประทานอาหารด้านหลังมีห้องซักล้างด้านหน้ามีลานจอดรถถึงสองคันด้วยกันครับเป็นบ้านคุณภาพวงกบประตูใช้ไม้แคนแล้วก็ตอกเสาเข็มทุกหลังทั้งที่เป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวบ้านผมนี่สองชั้นนะฮะยังไม่ตอกเสาเข็มเลยครับอันนี้บ้านเดี่ยวชั้นเดียวภายในโครงการมาพร้อมทั้งสนามเด็กเล่นสปอร์ตคลับและก็สวนสุขภาพครับซื้อวันนี้จองวันนี้แถมฟรีแปดรายการนะครับมุ้งลวดเหล็กดัดพัดลมดูดอากาศห้องน้ำชุดซิงค์ครัวปั๊มน้ำอัตโนมัติถังเก็บน้ำแกรนิตเครื่องทำน้ำอุ่นติดตั้งประปาไฟฟ้าพร้อมสับถ้าเผื่อท่านสนใจสามารถที่จะไปดูได้ที่ทางด้านซอยรุ่งโรจน์นะครับทางเข้าตรงข้ามกับวัดดำพร้าทางไปจังหวัดอำนาจเจริญ หลังจากที่มีบ้านแล้วทีนี้ครับอยากจะมีรถทีนี้ครับไปที่นี่ครับอีซูซุตังปากภาคอีสานวารินชำราบเด็ดอุดมน้ำยืนและก็บุญทริกเขาเองก็เป็นตัวแทนจำหน่ายทางด้าน Isuzu D-Max เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ และก็ สามจุดศูนย์ ดี ดี ไอ Blue Power พลานุภาพพลิกโลกอย่างแท้จริงครับแรงจัดแต่ว่าประหยัดน้ำมันนะครับมีทั้งเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ ให้แรงม้าสูงถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าตัวแรงบิด สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรและก็ตัวเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ให้แรงม้านะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าตัวแรงบิด สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรครับมีทั้งเกียร์ธรรมดา หก สปีด และก็เกียร์ออโต้ หก สปีดให้คุณเลือกครับทั้งกระบะตอนเดียวกระบะแคปกระบะ สิบประตูกระบะสิบประตูยกสูงหรือว่ารุ่น Highlander และก็ออฟโรดก็คือรุ่น V-Cross และก็รุ่นอเนกประสงค์ครับตัว Mu X ครับซึ่งออกแบบได้อย่างสวยงามภายนอกนะครับ <coughs> ภายนอกของรถ Mu X คล้ายๆกับรถ เอส ยู วี ขนาดใหญ่ครับส่วนภายในนี้ฮารุฮาราครับประหนึ่งว่าเป็นรถเก๋งซีดานแต่นี่คือรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งนะครับ Mu X ครับ เบาะนี้เป็นคูณแม็กซ์เลยนะครับแล้วก็กล้องนำทาง <coughs> เป็นระบบ เอ ดี เอ เอส ครับเป็นกล้องคู่เลยครับและก็ล่าสุดนี้เขามีการปรับโฉมอีกครั้งหนึ่งนะฮะเขาเรียกว่าเป็น minor change ก็คือปรับภายนอกภายในใหม่แต่ว่าเครื่องยนต์บล็อกเดิมครับภายนอกก็กระจังหน้าปรับใหม่เพิ่มสีเทาด้วยและก็ล้อแม็กลายใหม่ครับท่านเข้าไปเลือกซื้อเลือกขับเลือกทดสอบได้ทั้งสาขาวารินเด็ดอุดมน้ำยืนและก็บุญทริกขอบคุณถ้าเผื่อใครที่จะไปเลือกซื้อเลือกขับครับ